วันนี้นะคะ งานรีบงานเร่งงานไฟไหม้ค่ะ แต่งหน้าบนรถก็จะได้แบบนี้ค่ะ คือว่าวันนี้นะคะ รู้แต่ว่าจะไปเที่ยวค่ะ แต่ไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนบ้างนะคะ วันนี้นะคะเราก็เลยปล่อยจอยเลยค่ะ เพื่อนจะพาไปไหนเราตามอย่างเดียวค่ะ มีหน้าที่ตามตามอย่างเดียวค่ะ และที่แรกที่ได้มานะคะ ก็จะเป็นหาดลับพัทยาค่ะ เชื่อไหมว่าเรามาพัทยาหลายรอบมาก แต่เราไม่เคยมาที่นี่ ส่วนตัวได้ยินคำว่าหาดลับพัทยามานานมากแล้วนะคะ แต่ไม่คิดว่าน้ำทะเลจะสวยขนาดนี้ และที่นี่นะคะก็มีของสดของทะเลขายด้วยนะคะ แต่ว่าตอนนี้ขอตัวไปหาที่ถ่ายรูปก่อน และนี่นะคะก็เป็นรูปที่ได้จากหาดลับพัทยาค่ะ
น้องเปาป้าถ่ายรูปทำยังไง
เรียกพี่ได้ไหมแล้วฉันจะให้กินขนม15,000ถ้าเรียกป้าลดมา5,000อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกลับเข้าเรื่องก่อน วันนี้นะคะ เราได้กินเป็นหมึกช็อตค่ะ เชื่อไหมว่าตัวละ 50 บาทเอง ตัวใหญ่มาก ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ระยองค่ะ และนี่นะคะก็คือห้องเช่าที่เราได้มาในราคา 600 บาท เธอออกไปออกเนี่ยเธอมาเข้าห้องฉันได้ยังไง และตอนนี้นะคะเราก็เปลี่ยนชุดสำหรับการเดินเล่นชายหาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ หาดที่เรามานะคะก็ชื่อว่าหาดแม่พิมพ์ค่ะ วันนี้นะคะไม่มีใครกล้าลงน้ำนะคะ เพราะว่าเจอแมงกะพรุนเยอะมากเต็มเลย และที่พักที่เรามาพักนะคะ ก็อยู่ไม่ไกลจากหาดแม่พิมพ์ค่ะ ขับรถมาแค่10 นาทีเองเดี๋ยวก่อนใจเย็นๆเรามีลูกแล้วนะ และนี่นะคะก็เป็นวิวยามเย็นของหาดแม่พิมพ์ค่ะ และสำหรับใครที่กำลังท้อแท้อยู่นะคะ มาทะเลได้นะ เพราะทะเลบอกให้สู้ๆ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงห้องแล้วนะคะ นี่คือสิ่งที่เรารื้อไว้ นี่คือเตียงนอน ตัดภาพมาอีกวันหนึ่งค่ะ เพราะว่าเมื่อคืนเราไม่ได้ถ่ายคลิปนะคะ เพราะว่าเราเพลียกันมากๆเลย และทริปนี้นะคะ เราขับรถมาด้วยกัน 3 คันค่ะ 3 ครอบครัวค่ะ คือว่าตอนนี้นะคะจะไปไหนเราก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่าเราขับรถตามอย่างเดียวค่ะ คือว่าชอบแบบนี้มากนะคะ คนนำไม่ทิ้งคนตามก็ไม่ท้อค่ะ ลุย และแล้วนะคะเราก็มาโผล่อีกทีที่ฐานทัพสัตหีบค่ะ ทุกคนที่นี่ลิงเยอะมาก และแล้วนะคะเราก็มาติดอยู่ที่นี่นะคะ ประมาณ 2 ชั่วโมงค่ะ นอนก็แล้วนั่งก็แล้วยังไม่ถึงคิวค่ะ และแล้วนะคะก็ถึงเวลาที่เรารอคอยค่ะ วิวประมาณนี้เลย ถ่ายให้เห็นหมดไม่ได้นะคะ เพราะเป็นฐานทัพค่ะ ตอนแรกนะคะ เราก็ไม่รู้นะคะว่าด้านบนจะเป็นอะไรนะคะ เพราะว่าเห็นคนต่อคิวเยอะมากรถหลายคันมาก เราก็เพิ่งมารู้ทีหลังนะคะ ว่าด้านบนเป็นที่สักการะกรมหลวงชุมพร และระหว่างที่เรากำลังเดินสำรวจอยู่นะคะ เราจะได้ยินเสียงประทัดนะคะ เป็นระยะระยะเลย เชื่อว่าท่านต้องศักดิ์สิทธิ์จริงแล้วล่ะสำหรับใครที่ไม่รู้วิธีการไหว้นะคะ ต้องไหว้แบบนี้เลยค่ะ ถือว่าถูกต้อง
ผู้บ่าว โอ้ผู้บ่าวเต็มเลย
และตอนนี้นะคะก็ถึงเวลาที่เราจะต้องเดินทางกลับแล้วค่ะ แต่ก่อนที่จะกลับนะคะ ก็ขอเปลี่ยนชุดอีกชุดละกัน แล้วก็แวะหาของกินที่บางแสนเป็นอันจบพิธี